ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่สามร้อยแปดสิบเก้า สวนนรก สำหรับโลกใบเล็กๆนี้ถังซานเคยเห็นมาก่อนเมื่อตนเองเคยเป็นราชาของพระเจ้า โลกใบเล็กอันเป็นเอกลักษณ์เหล่านี้บางส่วนถูกสร้างขึ้นจากจิตตานุภาพอันแข็งแกร่ง และบางส่วนก็ปรากฏขึ้นหลังจากที่ชิ้นส่วนต่างมิตินั้นมั่นคงโดยรวมแล้วตำแหน่งเล็กๆเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหลักเพียงอย่างเดียวเพื่อให้อยู่ได้นานมิฉะนั้นจะหายไปในระยะเวลาอันสั้น และโลกใบเล็กๆที่ชื่อว่าสวนนรกนี้ก็ย่อมอาศัยดาวฝาหลันอยู่อย่างไม่ต้องสงสัย และต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของศาลบรรพบุรุษ หลังจากได้รับข้อมูลบางอย่างจากสวนนรกถังซานได้ศึกษาสถานที่นี้อย่างละเอียด ประการแรกนี้จะต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่แยกต่างหากขึ้นอยู่กับระนาบหลัก ประการที่สองพื้นที่นี้เองก็ไม่มั่นคงพอไม่เช่นนั้นแล้วละก็คงไม่เกิดสถานการณ์ที่ยอดฝีมือระดับเทพขึ้นไปเข้ามาไม่ได้ พูดกันตามตรงคือ ยอดฝีมือระดับเทพขึ้นไปไม่ใช่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้ แต่หากเข้ามาแล้วก็อาจทำให้กฎแห่งมิติพังทลายลงและผลที่ตามมาคือทำให้พื้นที่โลกใบเล็กๆนี้ล่มสลาย นอกจากนี้ผลประโยชน์ที่เขาได้รับจากสถานที่ที่แยกต่างหากนี้ มันไม่ควรเป็นประเภทวัตถุหรือประโยชน์ของประเภทวัตถุที่ถูกยึดไปแล้ว มิฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จะถือได้ว่าไม่ใช่เป็นสนามประลอง พูดให้ถูกก็คือถังซานจะสรุปสวนนรกให้เป็นสนามรบอวกาศที่เต็มไปด้วยอันตราย ขณะที่เขากำลังคิดถึงการตัดสินของเขาทันใดนั้นสภาพแวดล้อมก็ว่างเปล่า และร่างกายของเขารู้สึกเหมือนกำลังตกลงมาทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้าเขากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เสียงอุทานดังมาจากด้านข้างถังซานไม่ได้มองเพียงยกมือขวาก็คว้าตู้ไปที่อยู่ข้างๆอีกด้านหนึ่งมีปีกสีทองที่อยู่ด้านหลังของเฉิงจือเฉิงคลายออกแล้วสองมือจับแขนของวูปิงจี้และกูลี่ สามคนเหยียบย่ำมีแสงสีขาวทองผลักดันให้ระดับการไหลของอากาศลดลง พวกเขาปรากฏตัวในอากาศแต่ไม่ไกลจากพื้นดินประมาณสิบเมตร ถังซานกวาดสายตามองไปรอบๆโดยไม่รู้ตัวขณะเดียวกันพลังจิตก็แผ่ออกอย่างรวดเร็ว สำรวจออกไปด้านนอกสิ่งที่สะท้อนให้เห็นคือโลกที่แปลกประหลาด ท้องฟ้ามืดทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในความมืดสิ่งที่แปลกประหลาดคือโลกสดใส เมื่อมองเห็นดอกไม้นานาชนิดที่เติบโตบนผืนดินดอกไม้เหล่านี้เปล่งแสงที่แตกต่างกันออกไป และรัศมีนุ่มนวลภายใต้ท้องฟ้ายามราตรีทำให้ผู้คนรู้สึกวิงเวียนวกวน มาถึงแล้วสวนนรก ในหัวนึกถึงข้อมูลที่สวีจือหรานให้ไว้ถังซานควบคุมร่างกายแล้วร่วงลงไปยังตำแหน่งหนึ่ง เฉิงจือเฉิงรีบตามไปกระพือปีกทั้งสองข้างแล้วร่วงลงมาด้วยกัน หนึ่งในข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสวนนรกที่สวีจือหรานมอบให้ถังซานก็คือดอกไม้สีอบอุ่นปลอดภัยดอกไม้สีเย็นเป็นอันตราย เมื่อเสียงเพลงดังขึ้นความปลอดภัยและอันตรายจะสลับกันนี่คือกฎของสวนนรก ในเวลานี้พวกเขาตกอยู่ในดอกไม้ที่อบอุ่น ดอกไม้รอบๆส่วนใหญ่เป็นสีชมพูอ่อนบางส่วนมีสีส้มและสีแดง กิ่งก้านดอกสูงบางกิ่งยาวหลายเมตรในขณะที่บางดอกมีขนาดเพียงไม่กี่นิ้ว เมื่อพวกเขาตกลงไปในพุ่มดอกไม้พวกเขาถูกบดบังโดยดอกไม้โดยรอบทันที ที่นี่สวยงามมาก เฉิงจือเฉิงพูดเสียงเบาเธอเป็นผู้หญิงและดอกไม้ที่ส่องแสงอยู่รอบๆตัวเธอนั้นแน่นอนว่ามันน่าทึ่งมาก วูปิงจี้ตบเฉิงจือเฉิงเบาๆแล้วนางก็เงียบทันทีสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ถังซาน ถังซานก็มองสหายเช่นกันยิ้มน้อยๆกล่าวว่าช่วงเวลาแห่งการล่าเริ่มต้นนับจากนี้เป็นต้นไป กฎการต่อสู้แบบทีมของสวนนรกทุกทีมที่เข้าสู่สวนนรกมีเป้าหมายเดียวคือการหาทางออก ในสวนนรกที่กว้างใหญ่แห่งนี้มีทางออกเพียงแห่งเดียว เมื่อใดก็ตามที่เสียงเพลงดังขึ้นผู้เข้าแข่งขันจะรู้สึกถึงทิศทางของทางออก ในเวลานั้นดอกไม้สีอบอุ่นที่เป็นตัวแทนของความปลอดภัยกับดอกไม้สีเย็นที่เป็นตัวแทนของอันตรายจะสลับกัน ทุกครั้งที่เสียงเพลงดังขึ้นดอกไม้สีเย็นจะมากขึ้นดอกไม้สีอบอุ่นจะน้อยลง เมื่อผ่านช่วงดอกไม้สีเย็นไม่ว่าจะอยู่บนท้องฟ้าหรือใต้ดินพวกเขาจะถูกโจมตี ทุกครั้งที่สวนนรกเปิดมันเท่ากับเวลาเจ็ดวันจากโลกภายนอก เสียงเพลงดังขึ้นหลายครั้งแต่เมื่อดอกไม้ทั้งหมดในพื้นที่เปลี่ยนเป็นสีเย็นแล้ว สวนนรกจะปิดและไม่มีใครสามารถออกไปได้ มีเพียงครึ่งหนึ่งของผู้เข้าออกทั้งหมดกล่าวคือถ้ามากกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่มาถึงทางออก พวกเขาจะต้องฆ่าพวกมันบางส่วนและลดจำนวนคนลงเหลือครึ่งหนึ่ง จึงจะสามารถออกจากทางออกได้อย่างราบรื่นผู้ตายจะกลายเป็นสารอาหารของสวนนรก มีข่าวลือว่าเพื่อรักษามิตินี้ไว้ได้อย่างต่อเนื่องโคลอสเซียมจึงเลือกที่จะให้การต่อสู้แบบทีมเกิดขึ้นที่นี่ เวลานี้พวกเขาเพิ่งเข้ามาก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่กลางอากาศ ถังซานก็สังเกตได้แล้วว่าดอกไม้สีอบอุ่นครอบครองดอกไม้ทั้งหมดสองในสามของดอกไม้ทั้งหมดในสายตาของพวกเขา กล่าวอีกในหนึ่งคือพื้นที่ใช้สอยอาศัยมีขนาดใหญ่ที่สุดในเวลานี้ ถังซานไม่ได้รีบร้อนที่จะเคลื่อนไหวในความเป็นจริงก่อนที่เสียงเพลงจะดังขึ้นเป็นครั้งแรก พวกเขาไม่รู้ทิศทางที่จะออกและไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ตู้ไปหยิบหน้าไม้เทพจูเก๋อออกมาสองอันแล้วถือไว้ในมือนี่คืออาวุธของเขา ถังซานสัมผัสกิ่งก้านดอกไม้สีชมพูต้นหนึ่งตรงหน้าอย่างแผ่วเบาหลับตาลงแล้วสัมผัสอย่างเงียบๆสิ่งแรกที่เขารู้สึกคือความอบอุ่นและลมหายใจที่ออกมาจากดอกไม้นี้อบอุ่น ความอบอุ่นที่แผ่ซ่านชวนให้รู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเขาอยากจะนอนที่นี่หรืออยู่ที่นี่ตลอดไป ในเวลาเดียวกันเขารู้สึกถึงความปรารถนาดีที่ดอกไม้สีอบอุ่นเหล่านี้ถูกส่งผ่านให้กับเขา ดอกไม้เหล่านี้ดูเหมือนจะมีพลังงานที่แปลกประหลาดมากแต่พลังงานนี้ไม่ใช่คุณสมบัติทางพฤกษศาสตร์ แต่แปลกประหลาดมากถังซานก็อธิบายไม่ได้ว่ามีอยู่จริงมันไม่เพียงแต่มีความลึกลับของมิติและเวลา แต่ยังมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้และไม่ทราบ ถังซานย่อตัวลงสังเกตพื้นพื้นดินเป็นสิ่งที่คล้ายกับดินดำเหมือนท้องฟ้า ถังซานสัมผัสเบาๆพลันดึงฝ่ามือกลับราวกับถูกไฟฟ้าช็อต เพราะตอนที่เขาสัมผัสมันความรู้สึกชั่วร้ายที่ออกมาจากดินราวกับกระแสน้ำวน ราวกับจะกลืนกินจิตตานุภาพของเขาน่าแปลกที่เท้าที่สวมรองเท้าเหยียบลงไปด้านบนกลับไม่รู้สึกแบบนั้น เขายังรู้สึกว่าพื้นดินและดอกไม้เหล่านี้ดูเหมือนจะมีปฏิสัมพันธ์พลังงานแปลกๆราวกับว่าดอกไม้กำลังปล่อยพลังงานในเชิงบวกเพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายในดิน เกี่ยวกับสวนนรกถังซานได้รับข้อมูลเหล่านี้จากสวีจือหรานมาเพียงไม่มาก นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรอื่นแล้วแม้แต่พวกที่ครั้งหนึ่งเคยออกจากสวนนรกก็ไม่มีทางได้รับข้อมูลมากมายจากที่นี่ หรือพูดอีกอย่างก็คือพวกเขาเองก็ยังไม่เข้าใจว่าที่นี่มีการอยู่จริงเพียงใด ตู้ไปสองมือกุมหน้าไม้เทพจูเก๋อหัวเราะคิกคักสถานที่แบบนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของข้าแล้วกระมัง เมื่อเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของข้าเปิดออกข้าใช้พลังปราณนำทางทุกคนออกไปข้างหน้า พวกเราต้องเป็นทีมแรกที่หาทางออกได้จากนั้นค่อยจัดการคนที่มาทีหลังให้สมบูรณ์แบบ พร้อมกันนั้นดวงตาของเขาก็ได้ทอประกายแสงสีขาวออกมา เหนือศีรษะของเขามีเงาของจิ้งจอกสวรรค์สามหางปรากฏขึ้นอย่างช้าๆสิ่งที่เขาพูดนั้นมีเหตุผลและจะไปทิศทางไหน อะไรจะดีไปกว่าคำแนะนำของโชค นอกจากนี้พลังแห่งโชคอาจทำให้ดอกไม้สีอุ่นพัดผ่านมาแทนและจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเย็นเพราะเพลง มีเพียงถังซานที่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้ห้ามตู้ไปแต่จ้องมองเขาด้วยแววตาเป็นประกาย วินาทีต่อมาจิ้งจอกสวรรค์สามหางค่อยๆก่อตัวขึ้นทันใดนั้นรูม่านตาของถังซานก็หดแคบลง เมื่อเงาจิ้งจอกสวรรค์สามหางปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขา มันเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำ จากนั้นฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้น ดอกไม้ที่เดิมทีเป็นสีอบอุ่นรอบตัวพวกเขา เปลี่ยนจากสีอบอุ่นเป็นสีเย็นในพริบตา กลิ่นอายแห่งการฆ่าฟันปกคลุมทีมเช็คไปทั่วทั้งทีมในทันที ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และทุกกำลังใจ